สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เสด็จทอดพระเนตรการก่อสร้างเขื่อนจุฬาภรณ์ เขื่อนจุฬาภรณ์มีต้นกำเนิดจากโครงการเขื่อนน้ำพรม จังหวัดชัยภูมิ ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างเขื่อนและโรงไฟฟ้าเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ได้เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ไปทอดพระเนตรการก่อสร้างเมื่อวันที่สองมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทรงฟังการกราบบังคมทูลถวายรายงาน ทรงพระราชดำเนินทอดพระเนตรการก่อสร้างทั้งหมดเป็นเวลานานเกือบหนึ่งชั่วโมงด้วยความสนพระราชหฤทัย ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นประมาณ สองถึงสาม องศา โอกาสนี้ได้ทรงลงพระนามและจารึกข้อความลงบนแผ่นหิน พระราชทานพรให้การก่อสร้างดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ณ ที่นี้ได้มาเยี่ยมงานก่อสร้างโครงการไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนน้ำพรมเมื่อวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ขอให้งานก่อสร้างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยต่อไป สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ พระราชยานทัศน์ พระอัจฉริยภาพ แต่ครั้งทรงพระเยาว์ตราบจนถึงปัจจุบัน เสมือนดวงประทีปชวลาส่องทางประเทศไทยอย่างแท้จริง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ